ขอบคุณจ้าพี่หมาน
เปลี่ยนเลยนะเจ้าคะ
ว่าพรางถอดแหวน จากนิ้วขัด
แปลกจริงๆเลย
แล้วเปลี่ยนผัด เป็นมณี งามเฉิดชาย
จะมีเหรอเบคะ
ไอ้สองนาง
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ยนเอ่ยสกลกายขึ้นคลายความรัก ที่ปิดบังเอ่ย
เปลี่ยนเลยนะเจ้าคะ
ดูนะ
เข้ามาเนาะ
และแล้วเจ้าหนุ่มมนพ
จะสวยแค่ไหนเนี่ยเบคะพี่นะใช่นะสิ
ก็ถอดรูป ที่สาม มาเป็นรูปที่สองหนูแก้วมณีรัตนา นะครับรูปที่หนึ่งคือแก้วหน้ามา
ไปแล้ว
เดี๋ยวดูรูปที่สองกันก่อนครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แปลกใจจริงๆเลยดูสิเนี่ยมาเจอเรื่องมหัศจรรย์อะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะสิเบคะ
ฉากนี้พบกับนางเอกเมตาสลันอิงนะครับ น้องปอยลูกท่าเรือหลานสาวของดวงแก้ววัย12 ปีนะครับ
โอ้
รับบทเป็นหนูแก้วมณีรัตนานะครับ เด็กกว่าสองคนนี่ครับพี่น้องนี่ครับ
รูปที่สองของมณี
โอ้โห
สวยจังเลยเพคะ
ใช่
เป็นนารี งามพรัก น้องทั้งสอง
เรียกหนูน้องด้วย
ควรรู้จัก
หนูเขินจังเลย
ในรูปรัก งามของ
โอ้โห
เป็นเมียแรกของพระปิ่น
มีคนแรกด้วย
ให้อยู่กิน ครองสุข
แสดงว่าพระปิ่นทองนี่ชอบเด็กๆ
จนมีครรภ์ มีลู
มีลูกด้วยกันด้วย
ก สร้างความสุข เราทั้งสอง มันนี้เป็นเมีย เหนือใคร เป็นดวงหทัย
โอ้โห
เป็นทอง
แหม สวยจังเลยเพคะ ดูสิ พี่จะไม่ให้พระปิ่นทองรักหลงได้ยังไงเลยเจ้าคะก็พี่มณีนางงามขนาดนี้ดูสิอยู่กันสามคนหนูว่าเด็กกว่าเขาเลย
แหม่
หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเพคะพี่มณี
นี่ น้องทั้งสองคนก็ชมพี่มากเกินไป
น่ารัก
น้องทั้งสองเนี่ยก็สวยไม่ได้แพ้พี่เลยจ้า
แหม
จริงเหรอ
พี่มณีงามขนาดนี้และที่สำคัญเป็นเมียคนแรกของพระปิ่นทองและก็ยังมีลูกด้วยกันด้วยแหมน่าอิจฉาจังเลยเพคะถ้าอย่างนั้นนะจันทร
เพคะ
พี่สร้อยว่าเราทั้งสามคนเนี่ยน่าจะมาสาบานกันเป็นพี่ร่วมท้องเป็นน้องร่วมไส้เลยนะเจ้าคะ
ดีเลยเพคะก็ดีเหมือนกันนะ
และเราเนี่ยก็มาทำให้พระปิ่นทองเนี่ยมารักมาหลงในความงามพวกเราดีไหมเพคะพี่มณี
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าพี่มณีเนี่ยก็ไม่ได้มีน้องสาวแต่เราทั้งสองคนเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าพี่เนี่ยยังมีรูปที่หนึ่งอีกนะ
เพคะ โอ้โห
สวยกว่าพี่อีกรู้หรือเปล่าฮะ
พี่มณี หนูรู้สึกอายปากยังไงก็ไม่รู้ พี่ก็พี่ พี่มณี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอเป็นน้องด้วยอีกคนนะเจ้าค่ะ
ก็ได้จ้ะพี่ไม่ได้ถือสาอะไร
นี่เป็นรูปที่สองดูสิเรื่องแปลกๆแบบนี้น่ะมันก็มีจริงๆด้วยใช่
ก็นั่นน่ะสิเพคะ นี่น้องทั้งสองเนี่ยอยากเห็นรูปที่หนึ่งหรือเปล่าฮะ
โอ้โห นี่ยังมีรูปที่หนึ่งอีก
ใช่
และรูปที่สองเนี่ยยังงามขนาดนี้และรูปที่หนึ่งเนี่ยจะงามขนาดไหนอะเจ้าคะ
หม่อมฉันก็อยากเห็นแล้วสิเพคะ
พี่ก็อยากเห็นเหมือนกันจันทร
ขนาดรูปที่สองยังสวยขนาดนี้เลยพี่นาง
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ก็ใช่นะสิ
บอกไปกับน้องปอนของเรานะครับ
นี่ถ้าน้องทั้งสองอยากเห็นเนี่ยฟังพี่เอาไว้ดีๆเลยนะน้องทั้งสองเนี่ยต้องตั้งสติให้มั่น
โอ้โห
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเข้าไว้หายใจเข้าหายใจออกให้ลึกๆ
โอ้โห คนอะไรจะงามขนาดนั้นเนี่ยเจ้าคะ
สวยมากๆเลยนะสวยมากๆอยากเห็นแล้วใช่ไหม
โอ้โห สวย สวยทะลุธรรมะเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่
ตายแล้วคนอะไรสวยขนาดนี้โอ้ยน้องตื่นเต้นที่อยากจะเห็นแล้วเจ้าคะพี่มณี
ใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่มณีรีบเปลี่ยนรูปเลยนะเจ้าคะ
ได้เลยจ้ะ ชมแม่ น้อยแม่มณี แม่
แปลกจริงๆเลย
มณีจะลีลา จะนำรูปแก้วหน้าม้า มาสวมใส่
และแล้วหนูแก้วมณีรัตนา
เปลี่ยนรูปเลยนะเจ้าค่ะพี่มณี
ก็จะถอดรูปที่สองรับเป็นรูปที่หนึ่งคือแก้วหน้าม้า เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับแก้วหน้าม้าภาคสองตอนถวายรูป
ตายแล้ว โครมครามโครมคราม
พบกับผู้นำทีมงาน
ความสวยทะลุฝนทะลุฟ้าเลย
ศรรามเหล็กหน้าพึ่งท่าเรือรับบทเป็นแก้วหน้าม้า
จะดีหรือเปล่าเพคะพี่นาง
ขำกันหัวโยกเลยนะ ศรรามออกมาแล้ว รับบทเป็นแก้วหน้ามา วันใจ คุณยายคุณย่า ให้ทุกท่านที่มา หัวเราะ
ทำไมเปลี่ยนนานจัง
เวลาผมเล่นบทนางแก้ว
ตกมาจากฟ้าหรือเปล่าไหมคะ
อุ๊ยแจ่มแจ้วทุกที บทบาทย้อนยุค วันนี้ถูกใจ คุณพี่คุณพ่อ แม่เล่นเป็นแก้ว
ยังไม่มา
แล้วมันกลุ่มอุ้ยพวกหนุ่มๆตามกรอ
นี่จันทร ทำไมรูปที่หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนรูปนานเหลือเกินหลายพุทโธแล้วแต่ยังว่าเลยนะสวยมากก็ต้องช้าเป็นเรื่องธรรมดา
จะเข้าไปหา เมียน้อย
ไม่มาเลย
เธอสวยชดช้อยงามเชง
นี่จันทรพี่ลืมไปเลยเพคะพี่มณีเขาบอกว่า
เข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ ยังไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองเลย
ให้ตั้งสติก่อนพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธ ธัมโมสังโฆ พุทพุท ตายแล้ว ใครเนี่ย
แก้วสวยกว่าตัวเก่ง ผู้ชมชอบเล็งชอบล้อ ขอ บอกให้น้องรู้ไว้ ว่าแก้วเมียใหญ่
เมีย
เมียบ้ม
เมีย
เมียใหม่
เมียเราไป
อย่ามาเหิมกามต้องช่วยเมียเดิมช่วยก่อ
แหมนมก็ไม่มี
ถ้าเจอ แม่แก้ว
จะดึง
ที่ไหน ต้องมากราบไหว้ นอบนบ กาแฟชา หา ให้ครบเมื่อยามได้พบยี่ห้อ ถ้าดื้อดึง เดี๋ยวแม่จะดีด
โอ้ ตายแล้ว เฉียดปลายจมูกไปนิดเดียว
ดีสุด
โอ้
หลบเก่งนะเนี่ยชุดน้ำเงินน่ะ
โห หม่อมฉันซ้อมมาดีไปคะไอ้เรื่องหลบเนี่ย
ระวังไว้
ตายแล้ว
ถ้าดื้อดึงเดี๋ยวแม่ จะดีดแก้วขอ ขีดเส้นตายทอนน้อง เป็นสหายให้นอนสบาย ในหอ ให้ร่วมผัวพันผูกให้มีความสุขเพียงพอ
นี่ จัน เนี่ยลูกที่หนึ่ง โอ้ย
จริงเหรอเพคะเนี่ย
ก็ใช่สิ
ตายแล้วทำไมน่ากลัวอย่างนี้ล่ะเพคะ
เออ นี่เหรอเจ้าคะลูกที่หนึ่ง นางสงกรานต์ปีนี้นี่เอง